สิ่งที่ต้องรู้เมื่อต้องให้อาหารเสริมกับสัตว์เลี้ยง คุณรู้ไหมคะว่าอาหารเสริมที่เราคิดว่าดีกับตัวเรา จริงๆแล้วอาจจะไม่เหมาะกับน้องหมาน้องแมวเลย วันนี้เรามาดูกันว่าการให้อาหารเสริมที่ถูกต้องควรเป็นยังไง ก่อนอื่นต้องเข้าใจค่ะว่าระบบย่อยอาหารของสัตว์เลี้ยงแตกต่างจากมนุษย์มาก โดยเฉพาะแมวที่เป็นสัตว์กินเนื้อล้วนๆ และสุนัขที่ต้องการสารอาหารเฉพาะตัว และเมื่อไหร่ล่ะที่ต้องให้อาหารเสริม ถ้าน้องหมาน้องแมวกินอาหารสำเร็จรูปคุณภาพดีอยู่แล้ว จริงๆไม่จำเป็นต้องเสริมอะไรเพิ่มเลยค่ะ แต่ถ้าสัตวแพทย์แนะนำหรือมีภาวะขาดสารอาหารถึงจะต้องให้เสริมค่ะ อาหารเสริมที่ปลอดภัยสำหรับสุนัขปลาแซลมอนสดต้มไม่สุกฟักทองต้มและแครอทต้มเป็นอาหารเสริมธรรมชาติที่ดีสำหรับแมวควรให้ปลาที่ไม่มีก้างไก่ต้มไม่ใส่เครื่องปรุงและหญ้าแมวเท่านั้นค่ะ สิ่งที่ต้องหลีกเลี่ยงห้ามให้วิตามินสำหรับคน ขนมหวาน ผลไม้ที่มีน้ำตาลสูง และอาหารเสริมที่ไม่ได้รับการรับรองจากสัตวแพทย์เพราะอาจทำให้เกิดโรคไตหรือตับได้ค่ะ ปริมาณที่เหมาะสมในอาหารเสริมไม่ควรเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ของอาหารหลักต่อวันและควรให้เป็นครั้งคราวไม่ใช่ทุกวันค่ะ ถ้าให้เยอะเกินไปอาจทำให้สารอาหารไม่สมดุลได้ อาหารหลักคุณภาพดีสำคัญกว่าอาหารเสริมและต้องปรึกษาสัตวแพทย์ก่อนให้เสริมเสมอค่ะ อยากรู้เรื่องอาหารสัตว์เลี้ยงอีกอย่าลืมติดตามพวกเราด้วยนะคะ